สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับสำหรับการ์ดใหม่การ์ดนี้นะครับ โอ้ยปิดมาจนได้นะครับ คือ ผมมีน้องคนหนึ่งเอา ID ไปสุ่มให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้เป็นน้องที่รู้จักกันนะครับ ก็ปิดมาด้วย เรียกว่า จบแต่เจ็บนะครับ นะ เจ็บแต่จบนะ มันต้องพูดอย่างนั้น 13,200 เพชรนะครับ ที่ผมสุ่มในคลิปของผมเนี่ย 5,600 ใช่ไหมแล้วก็น้องไปกดให้ต่อนะครับ จาก10,000ที่มีอ่ะอีก กดไปอีก เท่าไหร่อ่ะ เยอะอ่ะ กดไปอีก 7,000 กว่า ช่างมันนะ ปิดแล้วนะ เราไปทบทวนเรื่องของ skill การ์ดกันอีกครั้งนะครับ หนูเอื้อยหนูเอื้อยนะ การ์ดหนูเอื้อยนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของตัวเองโอกาส 65% นะครับ สร้าง landmark หรือเคลื่อนย้ายทันทีในตอนนี้โอกาส 60% รับการ recharge นะครับ skill ที่ 2 เนี่ย เมื่อก่อสร้างอาคาร 3 หลังโอกาส 80% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ 2 ครั้ง เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นข้ามทางและ ทาสี 2 turn นะครับ สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายคืออะไรนะครับ ใน turn ของฉันนะครับ เลือกพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ทีมที่ต้องการแล้วสร้าง landmark และย้ายไปยังพื้นที่นั้น หากพื้นที่ที่เลือกเป็น landmark หรือสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว จะสามารถย้ายไปได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเกาะย้ายไปได้อย่างเดียว เมื่อสร้าง landmark ด้วย skill effect เนี่ยจะไม่นับว่าเป็นการก่อสร้างนะครับ โดยตรงนะครับ และอัตโนมัติของฉันนะ ประเภทสร้าง landmark สุ่มนะ หนูเอื้อยที่คอยดูแลแม่ที่กลับชาติมาเกิดเป็นปลาบูทอง อย่างมีความสุขนะครับ การ์ดเวอร์ชันไทยจริงๆนะ ผมจะไป แผนที่อะไรดีอะอุโมงค์น้ำเหรอ ไหวปะวะ เอาไปอุโมงค์น้ำก็ได้อะ อ๋อแล้วก็ถ้าเราปิด อีเวนต์การ์ดของหนูเอื้อยได้ภายในวันเดียวกับที่อีเวนต์ออกเนี่ยครับ วันที่ 8 เมษายนเนี่ย 5 ทุ่ม 59 เท่านั้นนะครับ ก็ จะได้ผลึกด้วยนะครับ ผมลืมใส่ให้ดูเลยผลึก แล้วก็ผมจะอัพแค่ 29 นะครับเลเวลการ์ดนะ ก็คือจะไม่ เอา buff นะครับตอนนี้นะครับ สบายนะผมบอกเลยว่า มีแปนในตัวเนี่ยนะครับ เล่นกับแปนมุดนะครับ จะเห็นว่าแผนที่อุโมงค์น้ำเนี่ย เขาเปลี่ยนธีมนะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดเสียงไง ก็เลยไม่รู้ว่าเสียงของ แผนที่อุโมงค์น้ำแบบใหม่เนี่ยธีมวันสงกรานต์เนี่ยเป็นเสียงยังไงนะครับ คือถ้าผมเปิดเสียงเกมไปด้วยเนี่ย คนดูอาจจะไม่ได้ยินเสียงคำพูดของผมนะครับคนที่ติดตามกันมานานจะเข้าใจดีนะครับ ผมจะไม่ชอบเปิดเสียงเกมประกอบสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพูดไปฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ชอบมากนะ ถือพวงมาลัยแล้วก็ปลาบู่ทองนะครับ มันคือปลาทองนี่ มันไม่ใช่ปลาบู่นะ มันคือปลาทองนะครับ <laughs> คือการ์ดมันให้หาปลาทองไง เบิ้ล4ได้ไหมได้อยู่ พยายามตกเมือง skill ติดไหมไม่ติดนะครับ ไม่ recharge ว่ะ ลองอีกครั้งหนึ่งสิ โอ้ทอยแม่นอยู่นะ ขนาดผมไม่ได้ยัดอัญมณีมานะ นี่ไง ชาร์จแล้วนะครับ พวงมาลัยนั่นเอง เดี๋ยวผมไปกัน ลายเขาแล้วกัน ดูดเขาเข้ามาด้วย เขาไม่มีหมวกป้องกันหรอวะ ดี แล้วก็ผมจะไปที่ 6 แจ๋วนะครับ แจ๋ว ชาร์จอีกไหม ไม่ชาร์จไม่เป็นไรนะ วางหลุมไว้ก่อน แล้วก็ผมจะลุ้นมุดหลุมนะครับ มุดไหม ไม่มุด ไม่เป็นไรนะ วางหลุมไว้ตรงนี้ก่อน กระตุกนิดนึงนะครับ วันนี้เน็ตผมค่อนข้างช้านะครับ ขออภัยคนดูด้วยนะ เน็ตมันดึงกันนะครับ Wi-Fi ใช้กันหลายคนมันดึง ผมมีโอกาสจบข้างหน้าได้นะ ถ้าผมทอยเบิ้ล4ได้นะครับ สวย โอ้ ติดเบิ้ลตลอดเลยเว้ย โอ้โห แต่ว่าไอ้นี่ไม่ติดว่ะ recharge ไม่ติดนะครับ 4 ง้อ 4 ทอยสดด้วย ธรรมดาที่ไหนนะครับ โอเค พวงมาลัยติดอยู่นะ โดนกันนะไม่เป็นไร เราย้ายหลุมได้นะ เดี๋ยวผมจะทอย7กับ9นะครับ เพื่อจบนะ ออก5ซะงั้นเยี่ยม สุดยอดมาก ทอย7กับ9ออก5ตัดนางฟ้าไปดิ สู้ไหมเป็นผมผมไม่อยู่แล้ว โหกู้ว่ะ ใจถึงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมลืมไปอ่าน skill buff ให้ทุกคนดูเลยว่ะ รีบนะครับรีบเกินไป <laughs> รีวิวแบบเร่งรีบ โอเคผมจะ 2-4 นะครับ ติดอีกไหม recharge โอ้โหไม่ติดเลยว่ะ 2-4 อีกรอบนึงนะครับ โอ้โหติดตลอด เกรดหมวกออกโคตรดีอ่ะ แล้วก็แปนยังอยู่นะครับ ขึ้นมาเป็น 2/2 เหมือนเดิม เดี๋ยวผมไป อ๋อนี่มันรีวันแล้วนี่หว่า รีวันใหม่แล้วเดี๋ยวผมไปอ่าน skill buff อีกรอบหนึ่งนะครับ buff ที่เราจะได้เนี่ยก็คือ โอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับหรือ skill จับ2ครั้งเป็นหมวกป้องกันนะ แล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark เนี่ยอัปเกรด สร้าง landmark หรืออัปเกรดแล้วเนี่ยโอกาส 80% สร้าง landmark ของเราในพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะครับ สร้าง land สุ่มแล้วก็ แค่2ครั้งนะแค่2ครั้งเท่านั้นครับ ไม่รู้ว่าน่าจะ recharge ได้แหละนะไอ้ตรง buff ตรงนี้นะครับ สร้าง land สุ่มเนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ปิดอีเวนต์ภายในวันเดียวกันเนี่ยภายใน 5 ทุ่ม 59 หรือ Early Bird เนี่ยครับรับอัญมณีไปด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ให้นางหน่อย นะ โหอยู่ขวาสุดแน่เลยว่ะ อัพแค่29ไงมันก็เลยต้องไปอยู่ทางขวานะครับ โอ้ยผมต้องเลื่อนใหม่ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้กดผิดนะนิ้วลั่นไปโดนนะครับ ขออภัยนะครับ อยู่ไกลเหลือเกิน ใส่ยมณีให้น้องหน่อยนะครับ แล้วก็ อย่าค้างสิ กดผิด กดผิด ขออภัย ขออภัย อัญมณีแบบจัดเต็มไปเลย เป็นพียองลังเวอร์ชั่นอัปเกรดก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็อัญมณีน้องนะครับ บวกอีก 2% นะครับ จัดไป 13,200 เพชร แล้วก็รวมดาวอีก 4,000 นะ ประมาณนั้นนะครับ อุโมงค์น้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อยู่ในธีมสงกรานต์นะครับ จัดไปนะครับ อีกเกมหนึ่งเนาะ คือ skill มันก็ไม่ได้ต่างกับพียองลังหรอกครับ เอ้ย เจอไอรินด้วยว่ะ ดีถ้าผมพกไอ้นี่มา โอ้ย ไอริน จี้น่ารักจุ๋มจิ๋มด้วย ไม่ต้องร้อง ผมไม่เก่งหรอก ไม่ต้องร้องนะครับ มันต้องใส่กับรองเท้านินจาหรือเปล่าวะ เอ้ย รองเท้าป้องกันนะครับ เอาจริงๆอาจจะเลือกเล่นหลุมไอ้นี่ก็ได้นะ ไม่ใช่หลุมมุดอะ หลุม ถุงมือไททันนะครับ ไฟดับ โอเค ไอรินทอยไม่ได้นะครับ เบิ้ล2ได้ไหม ได้อยู่ โอ้ ทอยได้อย่างใจว่ะ มันสุดอะ มันแบบว่าสุดอะครับ 12 ด้วยอะ โอ้โห มันทอยได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็ผมจะไปที่10นะ อย่าเบิ้ลนะ สวย ไม่ชาร์จนะครับ โอ้ย เสียดายไม่ชาร์จ ไอรีนทอยแม่นอยู่นะเนี่ยทำไม่เล่นไป โอ้โหแต่ผมนี่เกรดลูกเต๋าโคตรดีเลย ผมจบได้เลยนะเนี่ย ผมจบได้เลยนะครับ 2-4 โอ้โหมันทอยได้ดั่งใจ ผมจะเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ ผมต้องไปลุ้น7นะ แล้วก็ลุ้นว่า จะติดหรือเปล่านะครับ โอเคพวงมาลัยติดนะครับ จบไปนะครับ ดูจะเข้ามาด้วย ขโมยเมือง ไม่ขโมยนี่หว่า มันต้องถึงเทิร์นเขาก่อน ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ สำหรับการรีวิวหนูเอื้อยนะครับ ก็รีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับอีเวนต์นี้แล้วกันนะครับ ปิดน้อยๆนะครับ ก็อย่าพลาดนะ ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็น limited ได้นะสำหรับการนี้นะครับ มีโอกาสนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคือจะไม่เลหลังอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะ เลหลังน้อยนะครับ ต่างจากพีเยอะไฮยองลังเนี่ย ที่เริ่มเลหลังหนักๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ